ไม่เอานี้ดิ
ติดใบติดไว้ก่อนเดี๋ยว
ไหน อ๋อเอา 974โอ้บ้านเลขที่17 เขาทำได้17อยู่
เอาเสี่ยง เดี๋ยวเอาใบ
ดังอยู่ใน YouTube อ่ะเขาทำได้กัน
ได้กี่ใบแล้ววะเนี่ย
4
เอาสองใบแล้วเห็น 17อยู่
มีตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
อุ้ยนี่กี่ใบวะ
เออนั่นน่ะ17 2ใบเอาไปเลยอย่าแบ่งแล้วมันมีปัญหาแบ่งอีกใบหนึ่งไปอยู่ไหนอีก
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไป โอ้สามใบเลยนะไม่ได้จ่ายตังค์นะอันเนี้ย
เออเออ
กี่ใบอ่ะ
ห้าใบ เอา17สิอยากได้17อยู่
อืม บ้านเลขที่17ปิวไงเงินปิวหายหาเจอกี่ร้อย
มาใส่กัน
เอาไม่ได้พอ
เจอร้อยเดียวเจอ100
มันจะออกไม่ออกไม่รู้เนาะหมามันคาบด้วย
เจอร้อยเดียว เหรอ นานนาน
งวดที่แล้วคาบ538ไปซื้อ 583
นี่17ก็เรียกรถเจริญเนี่ยขี่ทุกวันเนี่ย
ไปซื้อ 583นี่ได้ตัวกลับ
เจ้าของ
แล้วก็ไปซื้อ 83 ช่วย
33 44 74แล้วก็
เอ๊ะงวดนี้เขาซื้ออะไรกันงวดนั้นว่า
56
ไม่ได้ถาม เอา17เนี่ยสามใบติดไว้ก่อนซื้ออะไรว่าบ้าน
นี่นะ อันนี้
ผู้ใหญ่ ยังอยู่บ้าน
คนนี้ถูกประจำนะคะท่านผู้ชมคนนี้ถูกประจำนะคะเนี่ย
อ๋อคนนี้ถูกประจำนะคะท่านผู้ชมดูกัน
เขาซื้อ เจ๊พรเนี่ยเขาเจงหวยแม่นเจ๊พร
เก่งหวยแม่น
แบงค์500มาแลกแล้วก็เอาเดี๋ยวไม่มีทอน
อะไร
นะ เอาแบงค์อะไรไป
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แกนะให้
เอ๊ะจะงงทำไมเนี่ย
เออ
ของหมอเยอะของหมอเยอะนนเต็มเป๋า
เลยไม่รู้ เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร
แบงค์ร้อย
056
เออ
9
ห้าใบห้าใบห้าใบ เลขหนึ่งไม่17เนี่ยว่าหมามันคาบอยู่
ตรงกับบ้านเลขที่ป้าใบพอดีแล้วก็ไอ้ที่ใน
1771
YouTube เขาทำได้กัน17
เออกันนั่นแหละ ก็เลยเอาไอ้ใจคิดอยู่อะ
แต่พระบอกว่าเชือกผูกคอตายมันได้5105 501ตะกี้เอาให้
01เยอะแยะ ไม่ค่อย
ใครไปตะกี้นะ
ไม่ค่อย
ให้ปู่ทำไปแล้ว ทำบอกว่าให้หยิบ
เอาตาไม่เอาเหรอ
โอ้ย
ตายังไม่อยากรวย
ตาเอาแต่เงินคนแก่
ตา40 ปีแล้วไม่ถูกเลยไม่ซื้อแล้ว
40 ปีจริงอ่ะ
เอาจริง
อู้ตาย
ถูกตั้งแต่พ.ศ.
แล้ว
เออ
40ตั้งแต่นั้นถึง 64เนี่ยยังไม่
หมอ
เลิกเอาตาย
ถูกเลย
เออหมอยังไม่ถูก
ก็เลิกซื้อ
มันเป็นอะไรงั้นอ่ะ
ไม่รู้
ดวงทางนี้ไม่มี
พี่ไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้หล่นไหมน่ะ
โอ้ยจะเหลือเลยขาเต็ม
อ่า
แล้วพี่เอาทำอะไร
หนึ่งหนึ่งนี่กระเด็นเลยนะ
อ้าวมาวางไว้เนี่ยแตกบ้างอะไร เอาสามใบนะเดี๋ยวค่อย
อืมอืม
หนูขอมั่งได้ไหมหนูจะเอาไปสับสับสับแล้วก็เคี่ยว
โอ้ยมันไอ้ที่แตกเน่าหมดแล้วของก็ไปสอย
เอาตังมาจากไหน
โอ้ย
เอาตังมาจากไหน
มันหล่นสิ
ฮะ
มันหล่นมันนั่นหมดแล้ว
เน่ามันก็หลายวันแล้ว
เอามาทำไมมาจากไหน
เน่าหมดแล้ว
มันหลายวันแล้ว
เน่าอะไรของหนูต้นโลของมันยังอยู่เฉยๆ
ตังใคร
ไอ้ต้นล้ม
เลย
นี่ไง
มันก็อยู่เฉยสิ
อยู่บนอยู่บนโอ้
ก็ไอ้นั่นไงไอ้ท้อม่วงสำเสนหล่นเป็นกองอยู่เนี่ย
อยู่บนสูง
เหรอเออสำเสนก็ได้
เหรอเหยียบได้เหรอ
ในบ้านมันก็เต็มอ่ะ
โอ้โอ้
นี่
นั่นดิ
โหอยู่ที่สูงโดดเอา
ไปขอไอ้พ่อน่ะ ของเราไม่ยุ่ง
เอาไปลองทำดูแต่ก่อนนี้มัน
เก่งเก่ง นี่อีอุ้ยใครเอาไป
เม็ดมันข้าวแล้วที่ทำนะมันอร่อย อันนี้มันจะกินได้หรือเปล่า
ก็เลือกเอามันเยอะในบ้าน
สับๆแช่น้ำปูนค่ะแล้วก็ล้างน้ำปูนดีๆแล้วก็น้ำตาลทรายใส่แล้วก็ดูมันเดือดจนเหลือง
เขาเรียกเออ
แห้งน้ำตาลทรายแห้งแต่ใส่น้ำตาลทรายเยอะ
เออ เออเยอะ
เชื่อ
ๆเออ ให้มันแห้ง
โอ้ยมันมีเวลากวนเรากวนเชื่อมก็ได้เดี๋ยวนี้ก็วันนี้ก็จะมาบ้านนี้นะ
สีสวยๆเออสีสวยๆ
นี่บ้านนางแมวอยู่
วันนี้นะ เออวันนี้ก็หน้าบ้านนางแมวอยู่แล้วเวลาที่ไหนก่อนแล้วก็วัน
เออ
ๆเหรอ
นั้นก็ไปงาน
พรุ่งนี้ก็นางแมวไง
พรุ่งนี้ก็นางแมวอีกเท่า
เขายังจะเอาบุตันเลยเอายังไม่มีเวลาวันนี้ไปขายของอีก
นั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะยังอยู่ได้เหรอนอได้มั่ง โสระยาไอ้ต้นล่มเลย3-4ปลูก
อันนี้มาเอาที่บ้าน
ยกต้นมะม่วงออกรถเก่ง
ได้
มันตกตะลึงมันฟ้ากับห้อง
ท่อเนี่ย พอนมาในท่ออะต้นมะม่วงมัน
เออเดี๋ยวไปเอา
บอก ขับของ
ถ้าไอ้แข็งแข็งทำได้นะถ้าอ่อนเราบ่ได้
เนี่ยเขาก็ไปแจ้งแม่ต้องปลูกไว้ก่อนนะ
บ่ได้บ่ได้เป้บ่ได้
อ๋อ ฮะ
ต้องเอาแข็ง
เอาแข็งเลย
วันนี้เขาเรียกวันอะไรนะ
วันตด
วัน วัน
ไทย
ตุดไทย
มันปุดไทยปุดไทย
พุทธไทย
วันตรุษไทยท่านผู้ชม
วันพระพุทธไทย
มาใส่บาตรอันนี้พระวัดหนองจิกนะคะ
ในวันก็มาวัน เทเสือกอะ
เขาเรียกตรุษไทยเนาะเรียกตรุษไทย
นายรักอีโบ ส่วนนั้น พอเวลานั้น
เดี๋ยวมาค่ำนี้จะเล่นระวงแล้ว
ปวดนั้น เนี่ยแก่ในวัดนี่กัน
เอาสิ
แต่
แต่ก่อนเรา
สมัยก่อนจะ
ตั้งบาร์เลยเนาะเจอะเท่งเจอะ
เออ
มีลำวงใช่ไหม
เลย ใช่ใช่
เออ
เก่งเจอะ
อุด 3
สมัยก่อน
เก่ง
วัน
มี
เลย
เพราะว่าสงกรานต์เก่ง
ลำวงท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
นี่ไงคนสมัยเก่าลำเก่งจังเนี่ย
จะพ่อว่า
นี่แต่ก่อนนี้คนนี้ก็เต้นเต้นเก่งนี่ก็เต้นเก่งเนี่ย
ใจยาก็เก่ง ใจยาก็เก่ง
นี่ก็เต้นนี่เต้นไม่เลิกเลยเนี่ย
นี่ก็เก่งเนี่ย
บอกว่าถ้ามือออกโคมได้
เอาน้ำสาดกันนี่
ลำวงก็สั่น
คนที่ยกกับข้าวมานี่ก็ยกเก่งนะ
อุ้ยยายแจ๊ดพาเมาสงกรานต์หัวทิ่มหัวต่ำ
อย่างนี้
จะว่าเนี่ยเจอ
แต่ก่อนนี่เต้นเต้นดีใช่
เจอ
เอาเบียร์ก็
ไหมแก
เหล้าไม่โขงไม่เผยอย่างให้กิน
เต้น
มีกองปีกันเจอเจอเลย
โอ้ จะตาย ตั้งแต่นั้นมากินเลย เลย
แต่เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมไทย
ยายแจ๊ดพาเมา เอาเหล้าไอ้
เนาะ มันก็หายไป
ไม่โขกก็เบียร์ผสมกันมั่งหรือยังไงเมาหัวทิ่มหัวต่ำ
เขาไม่เล่นกันแล้วเดี๋ยวนี้
แข่งอีนี่ยังพอน่ะ
ตั้งแต่นั้นเลิกเลยขับกินเลย โอ้
อันนี้วัด
หัวด้วนมาได้หัวจิ้ม
อยู่ภาคกลางของเรา
เลิกเลยตั้งแต่บัด
อีลุ้นกินน้ำขาวเมาจะให้
กลางคืนนะไม่ใช่กลางวันอ่ะเนี้ย
เออ แต่ก่อนนี่ทำเอาเนาะเราข่าวเนาะ
เดินกันให้ทนา
โอ้วันนั้นบ้านนั่นเขายังทำเลยทำตั้งสามถัง
เหรอ
เอามา อีแมมก็อีแดงกินฟ้ากับเมา
ไปบ้านยายน้อยมาโอ้โห มองเห็นจักเรือ
สมัยก่อนนี่มานี่เต็มวัดนะท่าน
อีนั่นมัน
แล้วมันยังเยอะกับไหน
ผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้คนไม่เยอะแล้ว
อีรุ่นเนี้ยลงน้อยอะมองไอ้อกล่องอะ
พอดีมันก็
ที่หา
อ๋อรุ่นใหญ่ไหม
เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์มันไม่ตรงวัน
รุ่นใหญ่หวายมาแล้ว
ถ้าแม่ที่ออก3 7 3
วันเสาร์
ลง
8 3 9
ไม่ตรง
สองรอบสามรอบนี่นี่นั่น
ออก
อืม
อ้าวเขาว่ายังซื้ออยู่
ชื่ออย่าง
มะม่วงน้ำดอกไม้
พอเหลือแล้ว
ฮะ
ก็เหลือเราเหลือมากินไว้บนต้นนะ
เออเขาจองไว้อยู่
บอกว่าจองต้น
แต
ลง่
ละ
ลงไปกินแล้ว
ลงไม่กินแล้ววันนั้นอีแดงแล้วเก็บมะม่วงของเศษน้อยก็มะม่วงอันนี้ได้
ตายแล้ว
รถเข็นเลยนะมะม่วง
เออนะ
ของเศษเขาบ่มีหน่วยลนลงมา
ของเขาต้นหนึ่งของเขาบ่ได้ลน
ลนลงมาได้เข่ง
โสระยา200กว่าหน่วย อื้อหือหน่วยขนาดเนี้ยไปหมาย จะทำอย่างไรเขาว่าอย่าลองซับดู
วันนั้นไขว่าฝันโอ้ยายปานีท่าช้าง
กระซ่าหนึ่ง
ฝันว่า เพิ่นมาเล่าให้ฟังฝันว่าเพิ่นไปเอาปลาน้ำแห้ง ทั้งปลาทั้งกุ้งเพิ่นหอบเอาไว้เลยใส่ถุงปุ๋ยเลยเพิ่นบอกเพิ่นซื้อหวยไว้แล้ว64
อืม
เออหรือจะออก64วะ
อืม
เพิ่นซื้อหวยไว้แล้วลอตเตอรี่อ่ะแล้วเพิ่น
แต่คืนนี้ฝัน
ก็ฝัน
กันนะหน้ามันแห้ง
อะไรเหรอได้ปลาไหมยายพร
ปลาก็แปดกุ้งก็เก้าว่ะ
อุ้ยป่าเต็มเลยแต่ยังหน้ามันยังเกิงสะอยู่ป่า
ให้ต้องลด
เหรอ
เยอะเยอะ
ผู้หญิงฝันนะให้ลด
ฮะ ลดลงมา
หรือเพิ่มผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงอะส่วนมากก็เพิ่มแต้มหนึ่ง
เออเพิ่มแต้มเพิ่มนั่นนะ
อืม แต้มเดียว
ปลานี่มันก็แปดอยู่แล้ว
ปลาแปด
อืม ก็ว่าอย่าเอาได้พวกแปดพวกเก้าได้ป่าใหญ่ป่าช่อนใหญ่
ปลาแปด อืมเจ้าได้ไหม
ว่าเขา
ป่านั่นยังฝัน
ได้ไหมได้
เขา
มันออก
ปลาไหม
มาลักตอดแหตัว
88
โอ้
ก็ไปเก็บเอาที่เขามาลัก
เอาแห
เออวันคุยเรื่อง88ตะ
ตอดแห
แห
วานี่ไปปลาเด็กน้อยไป
เขา
ถ่ายรูปแล้วรถไอ้หมอนั่นนะเบิ้ล88เลยสามตัวรถบรรทุกซ้ำ
เออเออ
ไปข้างหน้าน่ะ8 3 ตัวแล้วไอ้ข้างหลังจำไม่ได้ว่าอะไร
แต่หลานเขาก็บอกแต่88 88แต่มันยังไม่ออกเถอะ
มันไปซื้อมันทีไปน่ะ
นั่นยังหมอฝันหมอหมอไป88กุ้งจับกุ้งจับป่า
ชื่อ เออเนาะ ทั้งกุ้งทั้งปลาปะนี้บอกเอาบ่ไหวไปได้เอาสอบปุ๋ยใส่มาเต็มเลยบอกว่าน้ำมันขอนมันบอกโอ้โห
เขามีลาบน่ะนะ
มีลาบเนาะได้เยอะเลย
เลขเบิ้ลบ่เหลือแล้วมั้ง
ก็ตัวเอามาหมดแล้วเหรอ3344
3344 88ตะกี้ย้ายไอ้นั่นเอาไปย้ายไอ้จันเหลือแต่88หน้า
ไม่รู้เบิ้ลนะ500เนี่ย
โอ้อยู่
เออนั่น 00
ยายจันเอาไปก็ 88นะ
คูณ 800กะ
เออ 800
คูณ 800นี่500อยู่เนี่ย
แต่
นี่ดู 55อยู่เนี่ย
หมอเอา 200ไปแล้ว เออมี55มี55อยู่
ฮ่าฮ่า
75
55 99
อย่าเอา100 100หมด
เออ
ได้ไป200
75บ่มีแล้ว
75ไม่มีเลขดัง มี55เยอะ
75นี่มันดังอยู่
นึกว่า75 มี
เขาดังวัด
แถว
ลาบไข่ลาบมัน
แถวไพศาล
บ้านเลขที่โจ
พระให้
มุมนี้ไข่เอาไป
ถูก
อ๋อบ้าน
ได้เรา
เลขกลับ
พุ่นน่ะ
ลาบไข่
ก็ได้ เลขกลับก็
หืม
เออถามโหบ้านพุ่นนี่ก็ที่มาซื้อป่ะน่ะ
ฮะ เออ
เลขกลับก็ได้
11175
ได้5ใบแล้วงวดนี้
อ๋อแล้วเนี้ยห้าใบอ่ะ
11 หลุดอยู่นี่เนี่ย
75
พอแล้ว
11หลุด
57นี่ก็
แน่
ไม่มี
เนี่ย11 หลุด
ทั้งไปทั้งกลับบ่อยู่แล้ว
นี่
มี 759มี759
11หลุดอยู่เนี่ย
นะ
นี่
หลุดอยู่นี่11
ฮะ 78 ก็มีค่ะ
มีสามตัว
ไม่มี78
89
อ๋อตัดเอาก็
ไม่มี
เออ
เออเอาก็ดีเหมือน
มี 579น่นตัวหน้าน่น
หลุดอยู่นี่มีแถวอยู่นี่
เนี่ย
ตัวหน้านี่579นี่597
ที่วางผ่านนี่
เบิ้ลเบิ้ล
นี่นะ
เอาบ่ถูกมา40 ปีแล้วจะซื้อหวยแล้วท่าน
จะซึ่งหวย
จะ
ผู้ชม
เอาเลขที่บ้านลูกสาว
ซื้อ เลขที่บ้านลูกสาว
คนนี้ไม่เคยถูกเลยมา 40
สว่าง
จะซื้อหวยบ้านเลขที่ลูกสาว
ปีฮะ
เบิ้ลตา99ตา99
โอ้ มันเลขที่
อ๋อซื้อ11อ่ะ
11175 /75
โชคดีละ ให้รางวัลที่2นะคะสาธุ
ครับขอให้
ไม่เคยถูกเลยถ้าถูกวันที่2นะ
สมพรปาก เออ
จะได้มาถ่าย YouTube อีก
ตั้ง นี่ว่าถูกตั้งแต่พศ40 ตั้งแต่นั้นมาถึงบัดนี้บ่เคย
เออ
วันที่ 5เขาก็ถูกไปแล้วใช่ไหม
ถูก
แต่เจอเรื่อยแต่อย่างวันที่ห้าตาตายอ่ะ
มารางวัลที่สอง
แต่ลุงร้อง
ร้องอ่ะ
แล้วก็ผัวยบางแล้วก็ลูก
อ๋อนึกว่าลุงเจย
ยายพันธุ์ถูก3คนติดกันแล้วมัน3งวดแล้วนะเข่าวันที่5 3งวดแล้ว
เฮ้ยหลานตาโจยก็เหมือนตาโจย
โอ้โหน้ำโอ้โห นี่น้ำกินมันอยู่นี่มันยังไม่ได้กินอ่ะอันนี้ น้ำจะมาหยาด
ฝาก็เปิดไว้ต่างหากหน้าเปิดเดี๋ยวจะคว
เออเดี๋ยวจะคว่ำนะจับไว้ เดี๋ยวจะโดนคว่ำนะ
มเฮียแล้วไอ้นั่นไอ้แก้วไอ้ขวดน้ำมั้ง อ้าว
ไป
ขนม
หาตา
พ่อเนื้อ
ครับเดี๋ยว
ไปหาตาเร็ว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 
งวดนี้เอาวันที่หนึ่งมาใบหนึ่งแล้วโอ้ยดังเลยอะ
จ้า นี่ก็มีแค่นี้นะคะให้ดูหวย
ตอนบ้านโหมีน้ำมี
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากช่องด้วยนะคะช่อง
หวาน
YouTube จ้ะ
บ้าน
เอาไป